ลองมาเป็นผู้หญิงแบบ 24 ชั่วโมงดู
พอลลี่หรือกันเธอ
รูบี้ค่ะ จีนี่
จีนี่
จีนี่ เดี๋ยวแก้ผ้าก่อนแก้ผ้าก่อน
ฮัลโหลอรุณสวัสดิ์ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bie The Ska ค่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bie The Ska เปิดรายการด้วยความเป็นผู้หญิงครับ ก็ถ้าใครเคยดูหนังนี่ผมเล่นเรื่องแรกเนาะชื่อหนังเรื่องดอกฟ้าหมาแจ๊สในเรื่องนั้นผมรับบทเป็นผู้หญิงเลยนะครับ ก็เป็นกระเทย มันเป็นอะไรที่ไม่ได้ง่ายนะมันยากนะครับการที่จะรับบทบาทนั้นแต่ใครยังไม่เคยดูลองไปดูนะเรื่องนั้นผมเล่นเยอะมากได้เป็นตัวหลักเนาะลองไปดูว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่วันนี้ครับที่ผมเปิดรายการได้อย่างนั้นเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าการที่เป็นผู้หญิงเนี่ยความรู้สึกหรืออารมณ์กิจวัตรประจำวันการที่ต้องดูแลตัวเองดูแลผิวดูแลทุกอย่างเนี่ยเขาทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับแล้วเขามีฟีลลิ่งยังไงแล้ววันนี้เราจะมาลองเป็นผู้หญิงกันเนาะซึ่งผมไม่ยอมเป็นคนเดียวอยู่แล้วผมต้องมีเพื่อนสาวนะครับมาเป็นกับผมด้วยครับโอเคเริ่มเลยนะครับวันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยครับการเป็นผู้หญิงครับก่อนอื่นเราต้องดูแลผิวหน้าก่อนนะครับจริงๆผู้หญิงเขาแบบมีครีมมีอะไรเยอะนะแต่ผมอะจะแบบเริ่มต้นแบบ basic ก่อนดูแลผิวสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะรีวิวครีมนะคะก่อนอื่นเราก็ทำการ warm ครีมค่ะเพื่อให้มันแตกตัวแล้วก็ เดี๋ยวเราพูดเป็นแบบผู้หญิงนะเราจะเป็นผู้หญิงเราก็ต้องพูดแบบผู้หญิงเดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยการบำรุงผิวนะคะโดยการแตะไปที่หน้าให้ทั่วใบหน้านะคะ อุ้ยติด บำรุงทั่วใบหน้านะคะจากนั้นนะฮะเราจะใช้ Foreo Luna 2 นะคะอันนี้เป็นรุ่นสีฟ้านี่ปรับระดับได้12 ระดับปรับความแรงได้นะมันมี2ด้านด้านที่เป็นขนนี่คือด้านทำความสะอาดนะคะด้านนี้เป็นด้านที่ใช้ยกกระชับเขาเรียกว่า anti aging mode นะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ก็คือมันจะสั่นนะแล้วมันจะหยุดเป็นจังหวะเพื่อให้เราเปลี่ยนตำแหน่งนะฮะสั่นมืดมืดเราก็ยกทำการยกนะยกมันขึ้นยกกระชับเพื่อโอ๊ย <laughs> เสียงหลุดเพื่อทำการทำให้หน้าอ่อนกว่าวัยนะคะทำให้หน้าดูเยาว์ยกกระชับนี่ ต่อมาครับยกหน้าขึ้น ยกนะคะยกกระชับนะคะเอาคิ้วหน่อยเอาคิ้วขวาสังเกตมันจะมีคลื่นๆเนี่ยจากนั้นก็ยกกระชับแก้มขึ้นมาค่ะ เฮ้ยมันรู้สึกดีว่าสั่นๆนี่ยกกระชับแก้ม ข้างหน่อยข้าง โอเค ว้าว แล้วก็ปิด ทำได้ง่ายๆสบายมากภารกิจแรกเรียบร้อยบำรุงผิวหน้าการเป็นผู้หญิงนะเราต้องบำรุงผิวเราต้องให้ความสำคัญกับผิวของเรานะคะแต่ตอนนี้ดิฉันเขินค่ะอยู่คนเดียวเดี๋ยวเราจะไปที่สตูดิโอไปออฟฟิศกันนะคะเพื่อไปหาเพื่อนสาวที่รออยู่ที่ออฟฟิศซึ่งจะเป็นใครเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ <laughs> ไปออฟฟิศค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอแล้วนะคะเรามีนัดกับเพื่อนสาวที่กำลังแต่งหน้าอยู่ซึ่งหนูก็จะต้องมาแต่งหน้ากันด้วยวันนี้ค่ะเขากำลังแต่งหน้าแต่งตัวกันอยู่มาดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะสวัสดีเพื่อนสาว
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ไอ
มาถึงแล้ววันนี้
เรายังพูดแข็งๆอยู่เหรอว่
อ๋อเหรอ
เรายังไม่เปลี่ยนชุดไ
า
ยังไม่เปลี่ยนชุด
ง
ต้องเนิร์ดด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าตุ๊ดมันแน่หรือเปล่า
วันนี้เราเอางี้ดีกว่าถ้าแบบเรามาแบบสาวๆตัวเล็กตัวเล็ก ถ้าใครหลุดความเป็นแมนออกมาฮูฮาฮูฮาโดนปรับนะคะ
ปรับเท่าไหร่อ่ะ
ปรับเหตุการณ์ละ500 บาท
โอ้
เหตุการณ์ละ500 บาทนะคะ
หญิงปอนรู้หรือเปล่าว่าถ้าพูดหลุดความเป็นแมนอ่ะจะต้องโดนปรับคนละ500
ไม่เคยหลุดแน่นอนค่ะชอบชอบ
มันแสดงดียันเท้าเลยเท้าแบบกระจิกด้วย
24 ชั่วโมงนะคะวันนี้
มาเดี๋ยวคุณแม่แต่งหน้าให้
คุณแม่หนึ่งแต่งหน้าให้จีนี่
จีนี่
ปอลลี่
ปอลลี่เลยกันค่ะ
แล้วเนี่ย บี
รูบี้
รูบี้รูบี้ค่ะ
รูบี้ขยี้ได้
<laughs> รูบี้ขยี้ได้ค่ะ
น้องแต่งตัวเหมือนเก๋ไก่ไหมครับวันนี้
ไหนพูดแบบเก๋ไก่หน่อย
หวานหวานมาก
หวานมากหวานมากๆ
เสร็จแล้วค่ะ เป็นหญิงแบบ full option เหลือรองเท้าค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
คุณแม่
จีนี่ว่าไงคะ
คุณแม่แบบเหมือนคุณแม่จะไปคือคุณเข้ากะหรี่จริงๆอะคุณแม่
นี่แต่งเป็น
ได้ค่ะ
มาโลใช่ไหมพี่
ไม่ใช่มารินมาโลนเรียกให้ถูกนี่คือรูบี้ขยี้ได้ จีนี่กิจกรรมแรกเราจะไปที่ไหนกันดีเนาะแบบสาวๆของเรา24ชั่วโมงในวันนี้
ลูกว่าเดี๋ยวเราต้อง
โอ้นี่ลูกเหรอ
ลูกอะ
นี่ลูกตัวโตมากเลย
ลูกว่าเราน่าจะไปแบบเพิ่มความออร่าให้ผิวหน่อยไปแช่น้ำออนเซ็น
แช่น้ำเหรอ
โอ้ยเราจะได้ไปญี่ปุ่น
อยู่แถวนี้แหละค่ะบางกะปิ
ตายแล้ว
ว้าว
ค่ะเพื่อนเพื่อน่
จีนี จะพาพวกเราไปไหนคะ
ฉันว่าฉันจะพาแกไปเขาเรียกว่าแช่ออนเซ็นนะแก
อ๋อ
มีออนเซ็นเปิดใหม่
อู้
เปิดใหม่มานานแล้ว
นี่คงดีต่อสุขภาพผิวของเรามากเลย่เนาะ
ใช ใช่แช่น้ำหม้อรวมเลยแก
<laughs> มันมีหม้อรวมด้วยเหรอคะ
ฉันไม่รู้ฉันใช้คำถูกหรือเปล่า
นี่ออนเซ็นนี่มันต้องมีแก้ผ้าไหมอ่ะ
เราก็คือเราเป็นผู้หญิงต้องแก้ผ้ารวมกับผู้หญิงกันสิ
ไปเลยพี่ไปเลย อ๋อ
ว่าฉันเขิน โอ้ยชอบเว้ย
อ้าว500ค่ะ
อุ้ยอุ้ยฉันลืมตัว
เจนี่ 500นะคะ
โอ้ฉันเสีย500แล้วอ่ะ
โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปแช่น้ำเพื่อบำรุงผิวกันดีกว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราเหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา
ออนเซ็น
ออนเซ็นก็คือการเข้าไปแช่
อ๋อไม่ใช่ไข่ในเซเว่นนะคะที่แบบตอกแล้วกิน
นี่นะไข่ออนเซ็น
ไม่ใช่อันนั้นเขาแช่ไข่
อ๋อ
อันนี้เราเอาไข่เราเข้าไปแช่
เขาแช่
เราไม่มีไข่ค่ะ
โอเคเราเป็นผู้หญิง
ออนเซ็นแล้วก็ขัดผิวเหรอ
ใช่ค่ะซาวน่าซาวน่า
ซาวน่า
ซาวน่า มาพวกแกเดี๋ยวฉันจะพาพวกแกเนี่ยมาเปลี่ยนชุดอาบน้ำอาบท่าก่อนที่จะลงไปแช่มันต้องสะอาดนิดนึงแก
เหรอ อ๋อ
โอ้ย
หลังจากที่อาบน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปลงสระออนเซ็นด้วยกันอุ้ย มันเย็นหรือมันร้อนอ่ะ
ไม่รู้จะเป็นแบบน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนต้องแช่เย็นก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อแช่เย็นก่อนโอเคค่ะ
แกก่อนเลยแก
เก็บไว้ก่อนเลย
หมดแน่นอนแก
เก็บไว้ก่อนเลยค่ะ ต้องถอดรองเท้าไม่ต้องถอด
โคตรเย็นเลย
500ค่ะ 500
เอา นี้
โคตรเย็นเลย
แกโดนอีก500แล้วนะแก
จริงๆเขาบอกให้ไปบ่อนู้นเลยค่ะไม่ต้องมาอันนี้นะคะ
จริงเหรอ
ต้องลงเย็นก่อนแล้วค่อยร้อนพี่เขาบอก
ต้องลงเย็นก่อน
ใช่
ลงเย็นก่อนเหรอคะ อ๋อ แล้วค่อยร้อน
อุ้ยตายแล้ว ลงร้อนเลยได้ไหมคะ
เอาเลยค่ะแก
ไม่ไหวค่ะยศแตกแน่เลยค่ะ
กึดเดียวแกกึดเดียว
มันเย็นเกิน
คิดว่า
เย็นมันเย็นมากพี่
ไม่เย็น เดี๋ยวฉันทำให้ดูฉันทำให้ดู
โคตรหนาว โอ้ย
ลงอีกสิ
จีนี่ โคตรหนาวเลย
พร้อมกันเราพร้อมกัน
มา บอลลี่ไปด้วยกันเลย เย็นเลย
ลงพร้อมกัน
ไม่ไหวเลยพี่
ไปทีเดียวบอลนิดเดียว เดียวบอลนิดเดียว
มันชา
อุ้ยมันหนาวมาก
เราจะโอ๊ย
มันชาไป
ผมต้องทนใช่ไหม
เนี่ยต้องทนเนี่ยพี่ต้องทนมันจะปรับ
เมื่อกี้มันเย็นจัด
ได้แล้วได้แล้วเอ้ยนี่โอเคเมื่อกี้มันเย็นมายังไม่กล้าไผ่โดนน้ำอุ่นเลยอ่ะ
ตัว
มีก็
โอ้ได้แล้ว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  ไม่แต่มันดีกว่าน้ำเย็นเมื่อกี้
หนึ่งสอง
น้อง แสบจูมากอะจะเยี่ยวจะแตกอะ
โอเคไปแกเดี๋ยวเราไปลงน้ำเย็นกันต่อ
ได้ครบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ อ๋อ แต่รู้สึกดีอยู่รู้สึกดี ไม่เหมือนเป็นไข้เลยอ่ะพอเอาขาลงแล้วเหมือนเป็นไข้อ่ะ
จริงมันชาฉันจะลุยเลย ฉันจะลุย มันไม่เย็นขนาดนั้นหรอก
นี่ไปได้ไงวะ ตอนนี้เราขึ้นมาจากบ่อออนเซ็นแล้วนะคะต่อไปเราจะไปแช่ซาวน่าเกลือค่ะไปครั้งแรกค่ะครั้งแรกเป็นยังไง อุ้ยอุ้ยโอ้ย โคตรโอ้ยโคตรร้อนเฮ้ยตอนนี้ร้อนมากในนี้ร้อน อุ้ยแสบหน้าเลย จีนี่ร้อนไปป่ะ
ร้อนค่ะ
ต้องทำไงเนี่ย อุ้ยหายใจไม่ออก
อุ้ยอุ้ยอย่าพิงแก ฉันลองให้แล้ว พิงแล้วร้อนแก
ร้อน พิงแล้วร้อนเหรอ
อย่าพิงนะ
อู้ ไม่สบายอ่ะ
หายใจไม่ออก
เราอาจจะไม่ชิน
เดี๋ยวนะอุ้ยถูหน้าอีก โอ้ยโอ้ย ดูปะเดี๋ยวแกอย่าเพิ่งสนใจฉันก่อนเมื่อกี้ฉันเปิดถูหน้า
เลือขัด
แล้วดูจมูก
โอ้ยจมูกเป็นลิงเลยแกเหมือนลิงกำลังโกรธอ่ะ
เดี๋ยวเราจะอยู่ในนี้กันครึ่งชั่วโมง แต่ไม่น่าไหวค่ะเราว่าน่าจะ15 นาทีนี่คือเดือดแล้ว
รู้สึกผิวดีบ้างไหมพี่
ผ่องขึ้นไหม
รู้สึกไหม ไม่รู้สึกไหม
มันดูแบบตึงๆกระชับมากเลยอ่ะ
อุ้ยแต่ดูผิวลื่นนะ ดูผิวลื่นนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วแก
เป็นไงบ้างได้มา
ฉันชอบมากๆตอนที่ฉันหมักเกลือ
เหรอ
ขัดเกลือนี่โหมันผิวแบบเกลี้ยงเกลาดูสิผิวขาวออร่าปะล่ะ
รู้สึกแบบโล่งมากเหมือนขัดอะไรไป
ออร่าอะไรเลยแสงมัน <laughs> แสงมันแรง
แสงพูดเพราะ
แ
ทำไมอ่ะ
แสงจ้า
สงจ้าโอเคตอนนี้เราออกมาข้างหน้าแล้วเนาะก็ต่อไปเราไปที่ไหนกันดีอ่ะเพื่อนสาว
ฉันเห็นหน้าแกหลุดอ่ะแก
ไปร้านเสริมสวยไหม
เสริมสวยหน่อยมะไปทำ
เนี่ยมันทำให้เสียเวลาพวกฉันหมดเลย
คือจังหวะที่เข้าไปในห้องซาวน่าแล้วมันหน้าคันยุบยิบยุบยิบอ่ะไอเราก็เผลอถูหน้า
เหงื่อออกอะ
เดี๋ยวนะอุ้ยถูหน้าอีก โอ้ยโอ้ย เละหมดเลยปากเดี๋ยวไปเจอผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายเขาตกใจนะเนี่ย
เฮ้ยแกใส่จีสติงด้วย
เหมือนแกไปจูบกับคนจูบไม่เป็นน่ะ
อะไรฮะ
แกใส่จีสติงด้วย
อะไรวะ
แลบแกมันแลบแล้ว
ไม่ใช่ นี่มันบ็อกเซอร์ไปกันดีกว่าขึ้นรถกันดีกว่า แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันอะ
อยู่แถวลาดพร้าว
โชคชัยสี่แก
ลาดพร้าว โชคชัยสี่เหรอโชคชัยสี่เนี่ยจีนี่จะพาฉันมาทำเล็บใช่ไหม
ฉันว่าแกควรทำทั้งหน้าทั้งเล็บทั้งผม ทุกอย่างเลยแกให้มันจบๆไป
ก่อนอื่นแกต้องตัดเล็บครบก่อนนะ
ไม่มีนะคะบอกก่อนนะคะดูแลเล็บอย่างดีแต่แค่ไม่ได้มีการทำสีค่ะแต่ตอนนี้หน้าแหกมากดูปากสิ
ใช่ใช่แกควรไปให้ที่ร้านเขาเสริมสวยให้ด้วย
ผมแหกมาก
ให้เขาแก้ให้หน่อยฮะ
ฉันนี่โคตรเขินคนเลยแก
ไม่มีใครสนใจเราหรอก
ไม่มีสนอะไรละแก
ชุดเรามันเลอะเกินไปแกมูตุ๊ดตุ๊ดบูถูตูด
นี่เราถึงแล้ว Nail Land
ถึงแล้วเนลแลนด์เหรอ
Nail Land
เรามาทำสวยที่นี่เหรอ
Professional Hairdresser
ว้าว hairdresser นี่ฉันจะได้ปรับหัวเถิกได้
อุ๊ยอยากตัดเล็บตีนจังเลย
ไหนขอดูเล็บตีนก่อนสิ before
แกต้องเก็บหูดแกดีๆนะแก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยากมาเติมความงามค่ะตอนเย็นไปหาผู้ไม่เหมือนคนท้องเลยอะ ดูดิ
หมอฉันอ้วนค่ะ
อยากเป็นสาวเปรี้ยวหรือสาวหวานนะคะ
เหมือนจะเป็นสาวเปรี้ยวนะคะกลิ่นตัวนี่เปรี้ยวมากเลยค่ะ
คนละเปรี้ยวกันแก นี่พวกแกเดี๋ยวฉันวันนี้ฉันจะทาลิปเป็นสีดำแบบเปรี้ยวๆเลยนะสีดำเลยแล้วก็จะมีหน้าสไมลี่สีเหลืองน่ารักน่ารัก
นี่แก
เนี่ย
อุ้ย
ฉันจะทำหน้าม้า
นี่มันลิซ่านี่หว่า
ฉันจะทำหน้าม้าฉันจะเป็นลิซ่า ฉันชอบยกลุงตู่
แกฉันต้องแช่มือก่อนด้วยฉันเพิ่งรู้ฉันนึกว่าแบบพอมาร้านแล้วผู้หญิงก็ลุยเลย อ๋อมันต้องแช่มือก่อนแช่เพื่ออะไรคะ
ทำความสะอาด
อ๋อ เขาว่าฉันสกปรกนั่นเองแก
ฉันจะทำสีขาวให้เข้ากับร่างกายและชุดและความใสซื่อบริสุทธิ์ซิงของฉัน เรียบร้อย
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์
จีนี่ เรียบร้อยแล้ว โอ้โหดูไปทำอะไรมาเนี่ย
ถอดปลั๊กให้หน่อย
โอ้นี่เราใช้เวลากันนานนะอยู่กับเล็บเนี่ยว้าว
แกฉันหิวแล้วอ่ะ
หิวแล้วเหรอ โอ้ทำเล็บนานก็หิวเหมือนกันเราไปหาอะไรกินกันไหม
ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เฮ้ยฉันอยากกินอะไรมาแซ่บๆอ่ะ
ต้มจืดเต้าหู้
โอ้ยโคตรแซ่บเลย ต้มจืดเต้าหู้
อยากกินส้มตำมีไหม
ส้มตำเหรออะไรแซ่บๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวฉันพาไปมีร้านหนึ่งเด็ดแถวนี้ใช่
จริงเหรอเธอนี่รู้หลายร้านเนาะ
รู้เยอะ
ใช่ใช่
ถ้าสมมุติภาษาศัพท์พวกเราเรียกก็เรียกว่าเสือ
โอ้โหดูเล็บค่ะดูเล็บ <laughs> เล็บ
Reference เหรอคะ
เล็บเฉยๆค่ะนี่เราไปหาอะไรแซ่บๆกินกัน
อุ้ยอยากถ่ายรูปอะค่ะ
อยากถ่ายรูป
ก่อนได้ไหมคะ
อยากถ่ายรูปเหรอ บันไดไหมบันได
ใช่ต้องยืนตรงบันไดนะคะ
นี่บันไดขอบันไดถ่ายรูป
สวยมาก
ไปหาอะไรกินกัน
เฮ้ย โอ้โห ตัวหลังไม่ได้เลยตัวหลังยังไม่หยุดอีก
อ๋อเหรอโอ้โห ว้าวร้านนี้เหรอ Little Chill เรามากิน Little Chill กันค่ะ ว้าวบรรยากาศร้านน่ากินนะ
มามาแก
มาแก
เชิญเลยแก
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเวลาแบบคือใส่กระโปรงอย่างเงี้ยแล้วพอเวลานั่งอ่ะแล้วฉันไม่ได้ใส่อะไรเลยข้างในใช่ไหมฉันรู้สึกว่าตูดฉันถึงเบาะก่อนตลอดเลย
โอเค
ตอนเป็นผู้ชายฉันจะมีแบบอะไรมาลองอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไอ้เคยเป็นผู้ชายด้วยเหรอแก ฉันก็เข้าใจถ้าเป็นผู้หญิงชอบถือโทรศัพท์
ทำไมฮะ
ทำไมฮะ
มันไม่มีที่เก็บ
อ๋อเออว่ะจริง
แต่บางคนก็ไม่มีตังค์ด้วยรู้แล้วทำไมเขาไม่มีที่เก็บตังค์ด้วยไง
ทำไม อ๋อ
เขาหยิบแต่โทรศัพท์อย่างนี้เราเลยต้องออกให้
เขาต้องใช้เงินผู้ชายอย่างเดียว
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาสั่งอะไรกินกันดีกว่าเนาะพี่คะขอตำถาดที่หนึ่งนะคะ
ขอแตงกวาค่ะ
โยมาทำอะไร
วิมีเนื้อโคขุนไหมจ๊ะ
เนื้อโคขุน ฉันชอบกินเนื้อมากมากมาก
โทษนะคะ ปากตึงโบ
ปลากระพงทอดกระเทียมไหม
จัดเลยแก
ขอปลากระพงทอดกระเทียมด้วยค่ะต้มแซ่บเนื้อไหม
โอ้ยของโปรด
โอ้ยมีกระพริบตาด้วย
น่าจะเคืองตา
พยายามกระพริบตา ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวกินเยอะแล้วพุงป่อง
อุ้ยว้าว
ว้าวมาแล้วว้า
ปลากระพงทอดกระเทียมตำบัก
ว
อุ้ยตำถาดตำถาด
หุ่งใส่ถาด
มากินกันเถอะแก
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยอยู่สิ
ต้องถ่ายรูปก่อน
โอ้ยตายแล้วฉันลืมเลย
นี่ถ่ายรูปลงไอจีก่อน นี่ว้าว งดงามเห็นเปล่า
น่ากินมาก น่ากินมากฉันกินได้แล้วใช่ไหมแก
มากินกันดีกว่า
เฮ้ย
อุ้ยไม่ดีเลยไม่กุลสตรีเลย
ขอโทษแกอุ้ยฉันขออันนี้หน่อยกระเป๋าตังค์
ไม่ใช่ ข้าวเหนียวข้างนอกมืดแล้วเราต้องรีบนิดนึงเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ วันนี้คือ
มัวนอนตามเล็บ
มัวแต่ทำเล็บทั้งวันจริงๆอ่ะ อร่อยอร่อยเลยใช่เลย
ใช้คำว่าอร่อยเลยใช่ไหม
อร่อยมากเลยค่ะ อาหารมื้อนี้ค่ะ กินกับเพื่อนสาวเป็นไงบ้างบอลลี่
หอมมากเลย
ยอดค่ะ
แสดงหิวได้เนียนมากเลยอ่ะ
นาย
เอาอยู่จริงอ่ะ
โอ้อิ่มไหม
โอ้ยอิ่มมากเลยค่ะ
อิ่มมากเฮ้ยเป็นไรอ่ะเป็นไรทำไร
ลิงล้มลิงล้ม
ทำไร
แก
ฮะ
เต้นแอโรบิกกันเรากินอิ่ม
เฮ้ย เขามีบล็อกของเขานะ
เราไปอยู่ข้างหลังก็ได้
อุ้ย
นี่ไงเราก็ไป step อย่างนี้เลย แก ฉันอายแล้วฉันไปก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันว่า
อะไร มีอะไร
เรากินอิ่มๆเนี่ยเราไปนอนนวดอะไรให้มันเพลินๆดีกว่าไหม
อุ๊ยอ๋อผ่อนคลายดีเหมือนกันฉันรู้สึกปวดหลังเมื่อกี้นั่งทำเล็บแล้วแบบนั่งนานปวดหลัง
ไปเดี๋ยวไปหาที่นวดกันดีกว่าที่แบบเฉียวๆหน่อย
นวดเหรอ
ไม่ใช่นวดผ่อนคลายอย่างนี้
อ๋อผ่อนคลายป่ะ โอ้กว่าจะเดินทางมาถึง
ฉันเมื่อยพอดีเลยแก
นี่ โอ้โหเมื่อยพอดีอะไรเมื่อยตั้งแต่ก่อนมาถึงแล้ว นวดไหน
นวดอโนไทยไทยมาสซาจเชื่อไหมเมื่อก่อนฉันอ่านว่า message อะไรใครจะมาส่ง message แถวนี้
สวัสดีค่ะ
ดีครับสวยมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นั่งก่อนค่ะจะดูเมนูไหนดีคะ
อยากแบบผ่อนคลายอารมาค่ะ
ฉันขัดตัวครั้งแรกเลยนะเนี่ยแกฉันตื่นเต้น
เนาะ เอ้ยเหมือนกันปกติขัดเอง
อันนี้มิลกี้ครับ
อาจจะเปลี่ยนใจ ขัดน้ำนม
โอเคชอบ
กาแฟ
โอ้ยนมหอม
กาแฟหอมดีว่ะ
เหมือนไอติมเลย
อันนี้แอปริคอตครับ
อุ้ยหอมอ่ะ เผื่อเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนไหม
ทองคำครับ
อุ้ย เป็นทองคำดีกว่าไหม
ใช้ได้อยู่หอมขอน้ำนมค่ะขอน้ำนมค่ะ
ทองคำค่ะ
ได้ค่ะ
เฮ้ย ตัวทองเลยเนี่ย
แล้วมันจะทองตลอดไหมคะ
ทองค่ะดอกยังทองเลยค่ะ
อุ้ย
ดอกหาทอง
รอสักครู่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ จะได้ขัดตัวผิวนุ่มๆแล้ว
อยากกลับบ้านนอนแล้ว วันนี้เพลียทั้งวันเลย
อุ้ยเตียงเป็นรู
เอาหัวทิ่ม
โอ้
เลือกได้เลยครับเดี๋ยวแก้ผ้าก่อน
ค่ะ
แก้ผ้าก่อนครับแล้วก็กางเกงในคนละตัว
เดี๋ยวกี้ไปเอาผ้าชุดแม่เขาก่อน
เออ
เราทำอะไรกันเนี่ย
อ่า
เอาหน้าลง
เอาหน้าลง
จะ
โอ้การเป็นผู้หญิงมันยากเนาะนี่ต้องมาดูแลผิว
โอเค
เย็นเย็นเย็น สุดยอด
เอาหน้า
เบาๆแอร์หน่อยได้ไหมคะ ค่อนข้างหนาว
ไอ้นางแรกในชีวิตหนูในการนวดแบบนี้เลยนะคะปกตินี่ขายังไม่นวดเลยค่ะเป็นคนบ้าจี้มาก เออ เขาต้องเอา story ด้วยนะ
นวดสปาค่ะ จินนี่ใครมานวดให้อะ หนุ่มที่ไหน
ผู้ชายมานวดให้
มีหนุ่มที่ไหนมานวดให้อะจินนี่
ฉันเขินมากเลย ฉันเขินมากเลย
ไม่ต้องเขินหรอก โอเคเรียบร้อย
โอ้
โอเค
เรียบร้อย finish
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะคะชำระร่างกายให้สะอาด สดชื่นค่ะผิวเนียน
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย
นะผิวเนียนนุ่มเลย
Cheers
สดชื่น
โอ้ยผิวลื่นเลยอ่ะแบบถ้าแฟนจับมือนะอย่างนี้เลยอ่ะ
ไหนขอลองจับเลย
อุ้ย
ฉันว่าก็ดึกแล้วเนาะตอนนี้
แต่ฉันอยากไปบ้านแกอ่ะฉันไปนอนค้างบ้านแกได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะหรือแกนัดใครไว้
ไม่มี ไปก็ได้ไป
ก็
ไปบ้านฉันก็ไป
อืม
ตามมา นี่แก มาบ้านเรามาดื่มอะไรในนี่
เอ้ยแบท
บ้านแกฉันนึกว่าหลุดมาจาก Pinterest เหมือน Pinterest เลยอ่ะ
โอ้ยสวยมากเลยต้นไม้ปลอมด้วย
มา
มานั่งก่อนหาอะไรดื่มก่อน
โอ้ย
ได้
นั่งก่อนอ่ะ เดี๋ยวเรากินไวน์ขาวกันดีกว่า
เอามาเยอะๆเลย
ไวน์ขาว
โอ้ไวน์ขาวใส่ขวดมันสาโทเลยแก ไวน์ขาวแกน่าจะกระหายแหละ
มา
วันนี้ก็แบบ is a wrong day นะของเราเนี่ย wrong day มากเลย
ใช่ 24 ชั่วโมง
อืม
อุ้ยหมดแก้ว
เฮ้ยยังไง เสียบวะ
มันไม่ใช่เหล้าแก
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องทำแบบ <laughs> โอ้โห
ฉันรู้สึกเหนียวหน้าแล้วอ่ะ
คือเราอยู่บ้านแล้วเราก็แบบไม่ได้ออกไปเจอใครถ้างั้นเราล้างหน้าเตรียมตัวนอนกันก็ได้เนาะ
เออใช่ฉันเริ่มรู้สึกเพลีย
ไม่ต้องเรียกใครมานะฉันอยากแบบอยู่เงียบๆโอเค
ไม่ได้เรียกใคร จะไปล้างหน้ากันไหม
ได้
ป่ะ
แกมีที่ล้างหน้าอยู่ใช่ไหม
มีสิจะบอกเลยไอ้นี้ดีมากเมื่อเช้าฉันใช้นวดหน้า
อะไรแก ฮะ
เฮ้ย
ตัวเนี้ยมันมี2ฟังก์ชันนวดหน้าก็ได้แล้วก็ช่วยล้างหน้าก็ได้เดี๋ยวฉันพาไปดู
แล้วสครับได้ไหมสครับ
เฮ้ย
อ๋อสครับมันแอบคล้ายๆสครับนิดนึง
อ๋อ
มันคือ Foreo น่ะแกฉันจะพาไปดู
นี่ แกใช้ Foreo ด้วยเหรอ
ใช่อย่าบอกนะแกก็ใช้เหมือนกัน
ใช่ฉันก็ใช้อยู่ที่บ้านฉันน่ะจะบอกเลยนะผู้หญิงทุกคนควรใช้มากๆเชื่อฉัน
โอ้ ใช่
ไหนล่ะแกเอาไว้ไหน Foreo นี่
ข้างบนข้างบน
เจอแล้ว
ไม่ อันนี้มันรีโมท
ไปแกไปเอามาเดี๋ยวเราผัดกันล้าง
ไป นี่
โอ้ย
เรามาทำความสะอาดหน้าดีกว่า
แกก่อนเลยแกก่อนเลย
วันวันหนึ่งเนี่ยการเป็นผู้หญิงเนี่ยมันต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ
อื ม
พอจะถึงบ้านแล้วก็ยังนอนไม่ได้นะ
อ่า
อุ้ย อุ้ย
โอ
โอ้เห็น้ป่ะได้เยอะเลยนี่สิ่งสกปรกแต่ถ้าเต็มช่องเช็ดเช็ดเลยไหมเช็ดด้วยกันเลยไหม
อ๋อก็ได้ ถ้าฉันแต่งหน้าเต็มๆอย่างนี้แล้วฉันไม่ใช่น้ำหนักพอถอดปุ๊บเนี่ยน้ำหนักฉันลดแน่นอน
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เป็นผู้หญิงเนี่ยลำบากลำบากต้องมานั่งเช็ดหน้าทุกวันเลย
ขั้นตอนต่อไปของการทำความสะอาดใบหน้านะ
แกถอดได้นะฉันอนุญาต <laughs> แล้วมันทำให้ชีวิตแกลำบาก
โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บช่วยหน่อย
ให้ฉันช่วยไหมช่วยแบบฮาหรือว่าช่วยแบบ
ช่วยไม่หาอุ้ยหายแล้ว
อ๋อโอเค
อุ้ย
วิธีการคือเราใช้โฟมล้างหน้าหรือสบู่เจลล้างหน้าของเราแล้วก็
ไหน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  อุ้ย
ถูให้เป็นฟองจากนั้นเนี่ยฉันใช้ Foreo Luna 2เนี่ยมันจะมี2ด้าน
แล้วไฟไม่ดูดเหรอแก
ไม่ดูด้วยอันนี้มันกันน้ำกันนี้ได้นี่แล้วก็กดตรงกลางแล้วก็มันจะสั่นเนี่ยปรับระดับได้ตั้ง12ระดับเลยไอจุดแรกบนหน้าผาก1จุด
อ๋อ
ปึ๊บจุดแรกนะ นวดไปเหมือนทำความสะอาดนะ นี่เราก็จะเปลี่ยนละ1จุดละมันจะบอก
อ่า
มันจะกึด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 
เอามันจุดจุดอ่ะ
โอ้กึดละกึดละนี่แล้วก็เปลี่ยน นี่
อุ้ย
นะ ฉันรู้สึกสบายหน้ามากเลย นะกึดละครับเปลี่ยน น่ะเห็นไหมเปลี่ยน โอเค เรียบร้อย
อืม
อันเนี้ยมันสามารถอยู่ในห้องน้ำได้ก็ไม่ต้องกลัวมันขึ้นลาเลย
เอาวางเปื้อนน้ำ
อ๋อ
ได้ได้ได้
ได้
ทำไมมันถึงไม่ขึ้นลาแก
เพราะว่าอันนี้มันเป็นซิลิโคนแบบ ultra hygienic
อ๋อ
มันก็จะไม่เป็นเชื้อรา
เชื้อรากลัว
อ๋อ แล้วก็ล้างได้เลย
ล้างได้เลยล้างอย่างนี้ได้เลยเห็นป่ะ นี่
ว้าว
หน้าเราก็ล้าง นี่หน้าสะอาดมากเลย นี่ล้างเครื่องก็อย่างนี้ เนี่ยป่ะ
หมด
แกรู้ไหมแค่ล้าง1 นาทีอ่ะหน้าก็สะอาดเกลี้ยงเลย
มันเพราะอะไรแก
เพราะว่ามันใช้พลังคลื่นทีโซนี่
โอ้
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
ช้าไป
มันช่วยกระจัดสิ่งสกปรกแบบล้ำลึก
แต่หน้าแกใสขึ้นเลยนะ
ใช่ไหม ถ้าพวกแกยังไม่เชื่อฉันนะเดี๋ยวฉันจะใช้โทนเนอร์เนี่ย
อ๋อฉันเชื่อแล้ว
เช็ด ต่อไปเราใช้โทนเนอร์เช็ดนะ ดูนะเช็ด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 เลยเช็ด
เอาแกล้างมาแล้วนี่
ก็ใช่ไงนี่เช็ดดูดิขาวจั๊วะ
เออ
นี่ขาวจั๊วะมันเนียนสะอาดสุดยอดโอ๊ยแต่การเป็นผู้หญิงอย่างที่บอก ต้องมีกรรมวิธีเยอะมากเลย แกรู้ไหมถ้าเราใช้มือล้างหน้าไม่สะอาดขนาดเนี้ยแต่พอใช้เครื่องนี้โหทำความสะอาดได้ไวมากเลย
เครื่องเนี้ยนะ
ใช่อันนี้ลดปัญหาสิวอุดตันได้ด้วยสบายมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาผัดกันใช้เนาะ แล้วมันใช้ยังไงอะแก
จริง โอ้ไม่ยากเลยนี่ดูนี่อันนี้กดปุ่มเปิดเห็นป่ะ
อือฮึ
มันก็จะสั่น
อืม
แล้วนี่ก็ปรับระดับได้นี่กดบวกมี12ระดับนี่อันนี้ผ่อน นี่วิธีปิดก็กดค้างแค่3วิ1 2 3เห็นไหม
อ๋อ
เรียบร้อย
อุ้ยสะดวก
พอเราล้างเสร็จแล้วเราก็เก็บได้เลย
ล้าง
สบาย
อุ้ยสะดวกแกถ้างั้นแกรีบๆทำเลยฉันจะได้ทำต่อ
เสร็จแล้วฉันเสร็จแล้ว
เอาเหรอไม่อาบน้ำอาบท่าเหรอ
คนสะอาดใครเขาอาบกันก็สะอาดแล้ว
จริงเหรออ่ะถ้างั้นเดี๋ยวฉันทำบ้าง
จะไปล้างหน้าก่อน เนี่ยถ้าใครอยากได้แบบเรานะก็ไปซื้อได้ที่เซโฟล่าทุกสาขาส่วนสำหรับคนที่ชอบสั่งซื้อออนไลน์นะก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะนี่สั่งซื้อได้เหมือนกันสำหรับวันนี้พวกเราสาวๆ3คนก็ต้องขอตัวไปอาบน้ำนอนพักผ่อนเตรียมตัวไปทำงานในวันพรุ่งนี้ก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายแกทุกคนบ๊ายบาย
อยากให้พวกเราทำอะไรในครั้งหน้า24ชั่วโมงก็คอมเมนต์บอกเราได้นะคะ อะไรอ่ะ เป็นไร
ฉันกำลังชอบเครื่องนี้มากฉันฟินมากเลยแกเวลาฉันรูดอย่างเงี้ย
ผิดประสงค์อะแก แต่ฉันงงว่าทำไมกาวมันติดแน่นจังเลย
เนี่ยใช้ Foreo ขัดออก